เนี่ยลุกขึ้นมาแก้ปัญหายาเสพติดเขาก็เลยเข้ามาสนับสนุนท่านครับเขามาสนับสนุนทุกหน่วยงานเลยของภาครัฐพอเขาได้ทราบว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีคนเสียสละร่วมกันแก้ปัญหายาเสพติดนี่เป็นหัวใจสำคัญที่เกิดศูนย์การเรียนรู้เป็นเป้าหมายหลักที่เราแก้ปัญหาวิกฤตเรื่องยาเสพติดจนกระทั่งเราเป็นหมู่บ้านได้รับความยอมรับของอำเภอจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศได้เลยแล้วก็เราสมบูรณ์หมด ครบวงจรเลยสำหรับการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ นี่คือภาพรวมของ ที่ศูนย์การเรียนรู้เรา ประสบความสำเร็จก็เรื่องยาเสพติดนะครับนี่คร่าวๆนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วผมได้ ขออนุญาตนิดนะครับผมได้ ทราบว่าท่านจะมาวันนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรที่เกิดประโยชน์กับสังคมกับส่วนรวมมากที่สุดผมยกตัวอย่างที่ผมตั้งประเด็นเอาไว้วันนี้นะครับอยากจะพูดนะครับแต่ว่าจะพูดเป็นบางเรื่อง โดยเฉพาะเรื่อง ผมคิดไว้ว่ามีเรื่องยาเสพติด แล้วก็ความยากจน เกี่ยวกับแผนแม่บททั้งนั้นเลยครับผมจะยกหัวข้อแต่ละเรื่องให้ท่านได้ทราบก่อนแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มจาก แผนแม่บททั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราขณะนี้เราแผนแม่บทเราผ่านมาแล้วเราก็เลยอยู่ในระหว่างบริหารจัดการพัฒนาต่างๆนั่นเองนะครับท่านได้ทราบแล้วก็เรื่อง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ผมก็มีบังเอิญเป็นรองประธาน กองทุนแม่ของแผ่นดินด้วยนะครับแล้วก็เรื่องศูนย์ยุติธรรมชุมชนและความยุติธรรมนะครับแล้วก็เรื่องที่สี่ที่ผมคิดว่าอยากจะพูดก็คือเรื่องสภาองค์กรชุมชน แล้วก็สุดท้ายก็แผนแม่บทชุมชนนี่เองนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอแต่ว่าเวลาอัน จำกัดไม่มากเท่าไหร่นะผมก็จะพูดเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องสำคัญของบ้านเมืองขณะนี้ผมเข้าใจว่า หลักๆเลยเนี่ย เรากำลังประสบปัญหาคือเรื่องยาเสพติดกับความยาก
คิดก่อน ซึ่งขั้นต้นของการวางแผนก็ต้องแบบนี้แหละครับการเป็นการจุดประกายความคิดที่พี่ธรรมศักดิ์บอกไว้ว่า วันนี้ทุกท่านมาการจุดประกายความคิดให้กับผู้นำชุมชน นะครับ ไอ้ขั้นตอนในการวางแผนมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ มีความวุ่นวายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราเดินออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องวางแผนในการเดินแล้ว วางแผนว่าจะไปไหนแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือว่าแผนชุมชนก็ต้องเกิดจากคนในชุมชนคิดกันเองนะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นมาคิดให้ไม่ใช่ว่า ขออนุญาตนะครับไม่ใช่ว่าทางท้องถิ่นคิดให้หรือว่าไม่ใช่ทาง ท้องที่หรือทางรัฐบาลคิดให้ไม่ใช่ครับปัจจุบันโลกไซเบอร์หรือโลกของการติดต่อสื่อสารมันมีกว้างไกลไปแล้ว แผนชุมชนต้องเกิดจากความคิดของคนในชุมชนเองเท่านั้นนะครับ และคนในชุมชนก็คิดแผนระดมความคิดมีการจุดประกายความคิดอย่างที่พี่ธรรมสันบอกว่าคนในชุมชนต้องการอะไร นะครับความต้องการชุมชนของคนในชุมชนเท่านั้นนะครับที่จะนำไปเกิดการพัฒนานะครับจุดไหลของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่พี่ธรรมศักดิ์และผมเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงานกับทางสภาพัฒน์เนี่ย สภาพัฒน์ให้ความสำคัญของคนนะครับ ท้องถิ่นเนี่ย เป็นส่วนประกอบที่สำคัญด้วยนะครับคือท้องถิ่นเนี่ยในความหมายของสภาพัฒน์ท้องถิ่นเป็นพี่เลี้ยงที่สำคัญเลยครับเพราะว่าแผนชุมชนเนี่ยเมื่อเกิดจากการทำแผนแล้ว คนในชุมชนเขาก็จะคิดกันก็จะมีเวทีพูดคุยกันนะครับซึ่งเวทีพูดคุยปัจจุบันเนี่ยเขาได้ใช้ เวทีหลายๆอย่างในหมู่บ้านนะครับมีผู้ใหญ่บ้านมาด้วย ก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านใช่ไหมครับมีเวทีคณะกรรมการหมู่บ้าน มีเวทีของสภาองค์กรชุมชน ไม่ทราบว่าทางตำบลกระจายมีหรือเปล่าผมก็จะไม่ทราบนะครับแต่ว่า
เป็นผู้ติดเนี่ยต้องเอาไปกับบำบัดปรากฏรัฐบาลบ่มีงบ เอาไปที่บำบัดบ่มี ให้ไปให้รายงานต่อผู้พยาบาล มันก็ไปแด่บ่ไปแด่ไปรายงานตัวผู้ประพฤติ พ่อไปรายงานมือไปรายงานมันโนเสพหรอก พอกลับมามันมาเสพอีกเนี่ยมันเป็นอยู่จังที่นะครับมันเป็นอยู่จังที่พี่น้องอย่างคุณธรรมสารว่าต้องไปแก้กฎหมายที่นี่ผมก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ที่นี่ยังบ้านที่ของผมเนี่ยผมระวังกันเฝ้าระวังเต็มที่เลย บ่ให้มันมีเกิดขึ้นนี่แหละครับผมก็ดีใจว่าพี่น้อง จากอบต.กระจายเพื่อปาติ้วยโสธรมาเนี่ย แสดงว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยเห็นเราปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขแต่เขาบ่แก้ไขแล้วผู้ใดที่มาแก้ไขของเขานั่นลงเขาต้องแก้ไขผมก็หูว่าหนึ่งฝ่ายปกครองกับ ท้องถิ่นก็คือทั้งนายกทั้ง อบต.ประธานสภานี่ในท้องถิ่นของโรงเรียนกับฝ่ายราชการ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านและฝ่าย ปกครองไป ท้องที่ที่จะต้องคอยดูแลกับภาคประชาชนสามอันนี้นะครับ ที่นี่มันขาดไปอย่างคุณธรรมสารวาเนี่ยเขาก็ยกย่องเขาไปปราบอย่างเดียวก็ยังว่าเนี่ยประชาชนเขาเหตุกันจะเป็นจะตายเขาก็ยกย่องเขาแบบคุณธรรมสารวานี่นะเพราะนั้นปัญหามันก็ตกอยู่กับ ลูกหลานเขา นี่นะครับจึงได้มี บ้านบางกุก็ยังได้ลุกกันซอยกันนี่แหละครับ ตอนนี้ก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ผมเป็นประธานของจังหวัดตัวเนี่ย ก็ซอยกัน ผู้ว่าก็ไปเวลาจะประชุมที่ผู้ว่าก็ไปที่ไปเปิดแล้วก็กลับ ผมก็กลับมาก็คือเขานั่นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะนั่นประชาชนนี่นะครับเป็น ต้องเข้าเนี่ยผู้ปัญหาของเขาเขาจะไปซอยกัน เรา ออกจากนี้จะไปจังหวัดใดกันเนี่ยท่านนายก
2553 รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่สนาม เวท2ไทยญี่ปุ่นดินแดงครับเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2553 นางสาวณัฐริยาอุ่นเอิบครับ ช่วยพูดสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาจับไมค์แล้วแกไม่ยอมวางเลย เดี๋ยวเอาสั้นๆ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวอีกทีนะคะ ชื่อนางสาวณัฐริยาอุ่นเอิบค่ะ หรือว่าเรียกชื่อเล่นว่าเบลก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาน้อยใช่ไหมคะโอ้โห พอเวลาเยอะนี่สิเว่าเล่าให้ฟังเลยนี่ <laughs> ลูกเล่าเปลี่ยนสิเว่าเล่าอะไร ก็คือคุณแม่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดอะค่ะที่อำเภอสุวรรณภูมิ ค่ะสำหรับความเป็นมาของเยาวชนของเรานะคะ ก็เริ่มจาก ก่อตั้งมาหลายปีแล้ว ช่วงนั้นก็คือช่วงที่ว่ายาเสพติดเนี่ยระบาดหนักมาก แล้วเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อให้พี่ๆน้องๆลูกหลานของเราเนี่ย ให้เขาได้มีเวลาว่างได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เราก็เลยก่อตั้งเยาวชนกอง To Be Number One ขึ้นมา แล้วก็มีการจัดกิจกรรมอย่างเช่นเตะบอลเลี้ยงปลาดุกส่งเสริมรายได้ให้เขาเลี้ยงหมูป่า ทำปลาร้าปลอดสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งขายตามบ้าน แล้วก็เป็น รายได้ให้เขาด้วยเป็นค่าเทอมให้เขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ มีแรงบันดาลใจ จากน้องๆเนี่ยเขาก็ได้ช่วยขึ้นมาช่วยทำผลงานขึ้นมาส่ง ที่เป็นให้เขาตรวจของเยาวชนนะคะส่วนตรวจผลงานของเยาวชนแล้วทีนี้ ได้ก็คือได้เยาวชนดีเด่นแห่งชาติเมื่อปี 2553 ขึ้นมา นี่ก็คือเป็นรางวัลที่ภูมิใจมากแล้วก็ส่วนน้องๆก็ภูมิใจไปบอกพ่อแม่กันใหญ่เลยเนี่ยหนูได้รางวัลหนูได้รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติกันนะเขาก็รู้สึกภูมิใจกันแล้วมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาที่จะทำงานต่อไปอันนี้ก็คือกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ว่า เราเมื่อมีความสามัคคีกันแล้วเราร่วมทำงานกันแล้วเนี่ยแล้วเราให้ผลงานเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆเนอะของเด็กนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนโอเคเชิญคุณพ่อค่ะ
แบบนี้เขาก็รู้หมดว่าเป็นลูกคุณพ่อ อุตส่าห์ ก็จากแผนชุมชน พึ่งตนเองบ้านบ่อมะกรูดเนี่ย จนก่อตั้งเป็นสภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านค้องพี่น้องชาวตำบลบ้านค้องก็ แต่งตั้งเลือกเขาเนี่ยเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านค้องเขาชื่อหทัยรัตน์ อุ่มเอิบครับ
ฮัลโหล ก็สวัสดีนะคะเพื่อน พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรนะคะตำบลกระจายใช่ไหมคะนึกว่ามาจากอำเภอกุดชุมพอดีมีญาติอยู่ตรงนั้นนะคะอำเภอสุวรรณภูมิก็คือเป็นบ้านเกิดนะคะ สมัยก่อนเกิดจาก จังหวัดสุวรรณ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็เข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็พอเรียนจบปวชนะคะก็ทำงาน
ว่าเล่าไปได้
ได้2 ปีมันไม่ถนัด มันไม่ค่อยถนัดหามาทางนี้ก็ลาวนะคะแต่ไม่ค่อยได้พูดเพราะว่าพ่อบ้านเขาไม่พูดเราก็ไม่ได้พูดก็เลยไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ขอเป็นพูดไทยดีกว่านะคะเสร็จแล้วก็เลยมาทำงานที่กรุงเทพพอทำงานกรุงเทพเสร็จเนี่ยก็เลยย้ายมาอยู่บ้านเกิดของสามีที่นี่นะคะเมื่อประมาณเกือบ20 ปีแล้วที่นี่ที่บ่อมะกรูดนะคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับชุมชนเรื่องยาเสพติดพัฒนากันเลยมาเมื่อปีพ.ศ. 2544 นะคะกองทุนหมู่บ้านเข้ามาพอดีเราเป็นคนต่างถิ่นที่มาอยู่ใช่ไหมคะเห็นเขาจัดการชุมชนอะไรทีนี้เรานึกถึงตัวเราว่าเอ้ยเราก็เรียนจบมาแล้วเราก็ให้เรามาอยู่เฉยๆมันก็คือเราพอเรามีความรู้ใช่ไหมจบบัญชีมาเราก็เลยอาสาเข้าไปเป็น คนทำบัญชีให้กับประธานกองทุนหมู่บ้านซึ่งท่านก็เกษียณออกมาจากเป็นครูนะคะแล้วเราก็ทำงานร่วมกันมาจนเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ขึ้นมาแต่ก่อนก็ไม่ใช่อย่างนี้เราก็เป็นเพิงมุงจากเป็นอะไรเงี้ยเป็นเต็นท์เป็นอะไรเงี้ยพอดีถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยทำงาน เกี่ยวกับตรงนี้ขึ้นมาก็ทำงานด้วยจิตอาสานะคะไม่ว่าจะเป็นอสมอคปลเป็นหมดทุกอย่างเรื่องจิตอาสาเป็นภาคประชาชนซึ่งเราไม่ได้ คิดที่จะทำงานเป็นการเมืองค่ะคือเราไม่เอาไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยเราไม่เอาแต่ความสามารถเรามีเยอะนะแต่เราไม่ชอบการเมืองนะคะเราก็เลยมาทำเรื่องชุมชนภาคประชาชนมากกว่า การทำงานของดิฉันนี่ก็คือ มาดูเรื่องแผนแม่บทชุมชนเนี่ยตัวฉันเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแกนนำของหมู่บ้านที่ทำเรื่องแผนชุมชนเมื่อปี 48 นะคะ การทำแผนชุมชนเนี่ยก็คือเรามี10 หมู่บ้านแล้วเราก็คัดสรรก็คือเลือกสรรหาผู้นำที่เก่งๆหรือว่าที่พูดคุยในสภาในเวทีเข้าใจแล้วก็เอาไปพัฒนาในหมู่บ้านของตนเองก็คือเอาแกนนำเลยนะคะเข้ามา โดยฉันก็เคยเลยได้รับคัดเลือกเป็นแกนนำคนหนึ่งก็คือหมู่บ้านละ4 คนนะคะเข้ามาก็มีทั้งหมด44 คนตำบลบ้านคล้องมี10 หมู่บ้านนะคะเราก็มาพัฒนาเรื่องจนในที่สุดเขาก็ เลือกดิฉันเนี่ยเป็นประธานสภาองค์กรเมื่อปี 51 นะคะพอดี มีพรบขึ้นมาให้ตั้งเป็นสภาองค์กรเขาก็เลยเลือกเราเป็นประธานก็ทำแผนขึ้นมาเพื่อขึ้นจะไปของบประมาณหรือจัดสรร ที่เทศบาลนะคะแล้วก็เอามาพัฒนาในกองทุนใน
ถ่ายกล้อง สถานที่มีเสียงดังสถานที่ลื่นเริง ต้องไม่ไปไปก็ถูกพลาดครับถูกยิงกลางงานแน่นอนเปี้ยเดียวเข้าหัวก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้นผมเลยต้องสร้างเครือข่ายภาคประชาชนของผมไม่ใช่มีแต่อปปรนะครับเครือข่ายภาคประชาชนต้านยาเสพติดผมมีทั้งแผ่นดินเลย ไม่ใช่มีแต่บ่อมะกรูดนะไม่ใช่มีแต่ราชบุรีนะมีทั้งประเทศเลยเพราะฉะนั้นผมจะไปช่วยเฉพาะเครือข่ายนะที่ถูกน้ำท่วมที่ถูกไฟไหม้ ที่ไหนเดือดร้อนเพราะว่าผมจะเป็นคนนำทัพเองแล้วก็ท่านอาจารย์ทองสุขเนี่ยเป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดราชบุรีจะหาเรื่องของงานสนับสนุนที่เป็นสิริมงคลเพราะฉะนั้นที่นี่ถึงบอกแล้วว่ายิงวันแรกเลยเนี่ยห่างหน้าผมเนี่ยคืบเดียวเสาเกือบขาดนะเสาปูนเนี่ยที่บนบ้านเนี่ยครับ จาก M2 ก็คือคาบินที่มันยิงแล้วมันยิงรัวได้ครับถ้าเป็น M1 ยิงทีละนัดถ้า M2 ปืนของใคร ก็มันไม่เป็นของคนอื่นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็แอบแฝงกันหลายด้านนะครับก็มีการต่อสู้กันมาอย่างชนิดเข้มข้นถามว่าทำไมมันไม่ตายอ่ะ ก็เพราะมันไม่ตายเลยครับมันถึงได้เข้าโบสถ์นี่เห็นไหมครับแต่งชุดดำเข้าโบสถ์เนี่ยครับไปดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วปรนนาตัวเองว่าตายไปแล้วออกมาปราบยากันชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องดูหน้าอินหน้าผมเยาวชนทุกคนเห็นผมเนี่ยนะครับเหมือนเห็นแม่นาคพระโขนงไม่รู้ว่าจะเรียกเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะจัดการเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นผมถึงว่าวันนี้ผมไม่ใช่พระเอกแต่ผมทำตัวเป็นตัวอย่างของคนในประเทศไทยว่าเราคือทหารเอกทหารโทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมาจัดการกับปัญหาอำนาจไม่มีหรอกแต่มีเรื่องของหน้าที่ท่านดูนะครับมันไหวไหมครับเนี่ยถ้าผมรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะผมไม่ทำหรอก เนี่ยครับเอาคนไปบำบัดยากันหมดนะหมู่บ้านนะนี่ผัวเมียลูกน้อยด้วยเห็นไหมครับเนี่ยครับตัวอย่างในนี้มีหลักฐานรายละเอียดบอกไว้หมดทหารก็เหินส่งกลับกรมกองหมดใครหนีทหารบ้านนี้หนีไม่ได้หนีแล้วที่นี่แหละจะเป็นตัวไปจับแล้วก็ส่งเพราะฉะนั้นที่นี่มีแต่เรื่องของคุณธรรมความดีพี่ถามนิดเดียวตอบไปเยอะเลยเพื่ออยากจะให้เห็นภาพว่า มันเอาจริงนะแล้ววันนี้เราบอกว่าทำไมต้องมีบังเกอร์เหล่านี้เป็นการที่จะทำให้เรื่องของ safe ของงานอันตรายพี่น้องครับ 2-3 ครั้งที่ผ่านมา
ค่ะขอกราบขอบคุณ คุณธรรมสันนะคะและก็รวมถึงคณะวิทยากรที่มาร่วมให้ความรู้กับองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะคะและก็ผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณคณะวิทยากรนะคะแล้วก็คุณธรรมสันนะคะดิฉันจึงขอเรียนเชิญท่านนายกกล่าวคำขอบคุณและก็มอบของที่ระลึกให้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ขอกราบคุณนะครับท่านประธานชุมชนท่านรองประธาน นะครับแล้วก็ ที่ สุดซึ้งจริงๆก็คือท่านอาจารย์ธรรมสันนะครับที่ ได้ให้การต้อนรับนะครับ ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะครับกับทางคณะ ผู้บริหารท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในเขตพื้นที่ในวันนี้นะครับที่ท่านได้ ให้ข้อมูลให้ความรู้ให้แนวคิดดีๆนะครับที่ทางพื้นที่ตำบลกระจายจะนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรเลยครับ ซาบซึ้งจริงๆแล้วก็ได้ความรู้เป็นอย่างยิ่งเลยครับในวันนี้ท่านให้อะไรหลายๆอย่างสิ่งที่เราจะนำไปความดีทั้ง6อย่างที่ท่านบอกมาก็คงจะ หลายคนที่ไม่มีโอกาสได้มาก็คงจะนำไปเล่าสู่กันฟังในสิ่งที่ดีๆของ บ้าน บ่อมะกรูดนะครับของเราตำบล บ้านคลองนะครับอำเภอโพธารามแห่งนี้ซึ่งเป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านชมผมท่านประธานสภาท่านปลัดท่านนะครับสุดยอดจริงๆครับ ท่านยอดเยี่ยมสุดยอดความยอดเยี่ยมไร้เทียมทานไม่มีทิฏฐิผมอยากให้ พี่น้องจากตำบลกระจายได้เชิดชูเกียรติของท่านอาจารย์ธรรมสัน คืนเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้ก็อยากจะมอบให้จริงๆเพราะเรานอกจากของฝากระลึกที่ระลึกแล้ว นอกจากคำชมที่ เราจะปรบมือตอบแทนท่านเหมือนกันกับท่านที่ได้ปรบมือให้เรานะครับเราคงใช้คำว่าสุดยอด ยอดเยี่ยมไร้เทียมทานขอเป็นสุดยอดจริงๆนะครับในส่วนนี้นะครับผมจำได้นะครับเราปรบมือพร้อมกัน3 ครั้งแล้วก็ เอ่ยคำว่าท่านอาจารย์ธรรมสันสุดยอดยอดเยี่ยมไร้เทียมทานจริงๆไม่มีที่เปรียบปานนะครับพร้อมกันเลยครับผมครับ
ผมลืมไปทำกันไม่ครบอีกสองท่านไม่ได้ทำ แล้วเราจะทำใหม่นะ เอาใหม่นะ1 2 3ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านนายกกิติศักดิ์มิ่งขวัญนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กระจาย อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร วันนี้นำคณะแกนนำนะครับมีท่านปลัดวิชามีท่านประธานสภาณัฐวุฒิแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน จำนวน50ท่านครับวันนี้มาบ้านบ่อมะกรูดถามว่ามาทำไมบังเอิญเราเป็นพี่เป็นน้องครับบ้านบ่อมะกรูดรอพี่น้องจากตำบลกระจายมา250ปีแล้ววันนี้พอมาเจอกันปั๊บเรื่องแรกที่เราได้พูดคุยกันนำปัญหามาพูดคุยกันแล้วนำเรื่องของแผนชุมชนในการแก้ไขปัญหาของบ้านบ่อมะกรูดตั้งแต่เรื่องของยาเสพติดเรื่องอาชีพเรื่องเยาวชนเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเรื่องธนาคารโคกระบือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบ่อมะกรูดแล้วก็ได้มีท่านอาจารย์ทองสุขลาลาศประธานชุมชนของเราเนี่ยครับให้การต้อนรับมีพี่วินัยคงนภารองประธานชุมชนดาบตำรวจชัยกรจิตธรรมนะครับสายตรวจชุมชนและยังมีผู้ใหญ่สุวรรณศรีนาคให้การต้อนรับอยากจะถามความรู้สึกของท่านนายกกิติศักดิ์ มิ่งขวัญนะครับนายกอบต กระจายนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรมาบ้านบ่อมะกรูดเชิญครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับได้มาได้ความรู้นะครับได้แนวทางปฏิบัติดีๆครับ เป็นที่สุดซึ้งเลยครับหาที่เปรียบไม่ได้นะครับในส่วนนี้ครับก็ดีใจจริงๆครับภูมิใจมากครับ
อยากฟังเสียงท่านปลัดวิชาครับปลัดวิชาปลัด อบต กระจายครับเชิญครับท่านปลัด
ครับก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ถือว่าทางท่านมีความพร้อมทุกด้านนะครับพร้อมทุกด้านแล้วก็เสียดายโอกาสที่มีหลายท่านไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมที่มาด้วยนะครับ ก็มีแต่กลุ่มแกนนำนะครับ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้นะครับ ไป นำไปปฏิบัติในพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับ
ครับท่านประธานสภาครับท่านณัฐวุฒิครับ เชิญด้านนี้เลยครับ ความรู้สึกของท่านนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้สำหรับบ้านบ่อมะกรูดนะครับ ที่ได้ให้ความรู้ ในการพัฒนา หมู่บ้านชุมชนและก็ตำบล กระจายนะครับ จะได้ร่วมพัฒนากับชาวบ้านนะครับก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ มีท่านอาจารย์นะครับเป็นท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนที่ เอาที่ตำบลกระจายเนี่ยครับท่านครับแสดงความรู้สึกได้เลยครับ
ก็ขอชื่นชมในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในกิจกรรมที่บ่อมะกรูดได้ทำรู้สึกว่า นะถ้าทำได้ในตำบลกระจายในลักษณะนี้แล้วนะบ่อมะกรูดเนี่ยจะเป็นแม่แบบที่สุดยอดยอดเยี่ยมไม่มีที่เปรียบปานจริงๆครับ
ครับขอตัวแทนสตรีสักคนครับเป็นตัวแทนสตรีที่จะ แสดงความรู้สึกครับเชิญครับ เชิญครับอาจารย์ครับเชิญเชิญเชิญนี่น้องนี่ก็ได้เชิญนะน้องเอาเลยไม่เป็นไรครับอาจารย์เชิญครับแสดงความรู้สึกครับ ได้ครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่ครับเชิญครับ
อาจารย์แล้วก็
ในฐานะที่เป็น ตัวแทนของภาครัฐนะคะเป็นครู มาได้ชมเยี่ยมชมแล้วมีความรู้สึกชื่นชมยินดีนะ และก็พอใจในความกล้าหาญของท่าน ท่านได้นำชุมชน ให้รอดพ้นจากยาเสพติดประทับใจมากค่ะ แล้วก็ชื่นชมขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้
ขอบคุณท่านนายกกิติศักดิ์มิ่งขวัญนะครับวันนี้ได้นำของขวัญนะครับให้กับชุมชนบ้านบ่อมะกรูดส่วนจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้นนะครับและยังได้หลวงปู่สอครับหลวงปู่สอเป็นพระนาคปลกครับ ที่อะไรนะครับ นันทพรป้องกันนะครับ ที่งานป้องกันนะครับแล้วก็เป็นรองนายกที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ บอกว่านับถือแล้วก็พกอยู่องค์เดียววันนี้ให้ผมเอาไว้ป้องกันตัวหลังจากถูกถล่มมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับท่านบอกว่าถ้ามีองค์นี้แคล้วคลาดปลอดภัยครับแล้วถ้าต้องผจญจริงๆก็อย่างมากก็ยิงไม่เข้ารายงานสดครับจากบ้านบ่อมะกรูดหมู่ที่7ตำบลบ้านคล้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ
ยังไงก็ฝากท่านนายก